ขยี้อนิเมะขอเสนอศึกจักรพรรดิสวรรค์หรือหนึ่งในใต้หล้าตอนที่568 แสงโชติช่วงสองสายพุ่งผ่านขอบฟ้าราวกับอุกกาบาต ทำให้มิติถึงกับพังทลายในเส้นทางที่เดินผ่าน ความผันผวนนี้ทำให้ทั้งสวรรค์และโลกเกิดการสั่นไหว ร่างสองร่างไม่ได้ใช้กลยุทธ์พวกเขาเอาแต่ปะทะกันอย่างโหดเหี้ยมเท่าที่จะทำได้ แสงหลิงไร้ขอบเขตสร้างหายนะไปทั่วท้องฟ้า ทำให้หมู่เมฆถูกลบออกไปในรัศมีหมื่นลี้ แม้ทั้งสองคนจะสู้กันบนฟ้าแต่คลื่นที่เกิดจากการทำลายล้างนั้นสั่นสะเทือนโลกเบื้องล่าง ฉากการต่อสู้นี้ทำให้ผู้คนรู้สึกหวาดกลัวคลื่นกระแทกนี้ไม่ใช่สิ่งที่เขาจะทนได้ และภายใต้สายตาตกตะลึงแสงโชติช่วงก็พุ่งขึ้นมาจากท้องฟ้า ล่างแสงสองล่างทะยานกลับมาพร้อมกับมิติยุบตัวที่ด้านหลัง ตัวมู่เฉินก็ถอยออกไปร่างกายก็สั่นสะท้าน จากนั้นกลายเป็นพลังงานหลิงซึ่งดูราวกับคลื่นบนอัญมณีส่องประกายละลายพลังที่น่ากลัว ตัวมู่เฉินถอยออกไปหลายพันจังร่างกายสั่นสะท้านไปหมด จากนั้นกลายเป็นพลังงานหลิงซึ่งดูราวกับคลื่นบนอัญมณีส่องประกายและทำลายพลังที่น่ากลัว ส่วนเฉียนเทียนก็ถอยออกไปประมาณ 1,000 จังแต่ร่างกายเขาไม่เหมือนมู่เฉินดวงดาวบนร่างเขาเริ่มสั่นไหวและดูดซับพลังงานในร่างกาย ในการเผชิญหน้านี้ผู้คนมากประสบการณ์อย่างผู้เฒ่าเฉียนเทียนอยู่ในตำแหน่งที่เหนือกว่าแต่ผู้เฒ่าเฉียนเทียนไม่ได้คิดแบบนั้นหลังจากแลกกระบวนท่ากันเขารู้สึกได้ว่าแม้อีกฝ่ายจะเพิ่งบรรลุกายยาหลิงเทียนจุนแต่ก็แข็งแกร่งอย่างมาก เห็นได้ชัดว่าชายคนนี้มีรากฐานพลังที่มั่นคงไม่ได้อาศัยแค่โชคในการทะยานเข้าสู่ประตูมังกร ตอนนี้สีหน้าของเฉียนเทียนนั้นเคร่งขรึมมาก ตัวมู่เฉินประเมินกายยาหลิงเทียนจุนของอีกฝ่ายหนึ่งเขาสัมผัสได้ถึงความแตกต่างระหว่างตัวเขาและเฉียนเทียน กายยาหลิงเทียนจุนของเขาบริสุทธิ์ราวอัญมณีแต่ของเฉียนเทียนกลับมีดวงดาวช่างน่าอัศจรรย์ดูเหมือนว่านั่นจะเป็นวิธีวิวัฒนาการกายยาหลิงเทียนจุนให้แข็งแกร่งขึ้น แต่ข้าเพิ่งบรรลุระดับเทียนจื้อจุน จึงยังไม่คุ้นเคยกับการบ่มเพาะพลัง เขาคิดในใจ ตัวเขาพึ่งพาตัวเองในเส้นทางการบ่มเพาะโดยไม่มีใครแนะนำในเวลาเดียวกันก็ไม่มีพื้นหลังที่ทรงพลัง ทำให้เขาขาดประสบการณ์แต่เมื่อเขาต่อสู้กับเฉียนเทียนเขาก็ได้รับความเข้าใจเล็กน้อยจากการสัมผัสอะไรบางอย่าง สายตาจึงกระพริบ และมองไปอีกครั้งราวกับเกลียวแสง พุ่งไปยังเฉียนเทียน เขาไม่ได้ใช้ทักษะเทพ แต่อาศัยกายาหลิงเทียนจุน ต่อสู้ด้วยวิธีที่โหดเหี้ยมสุด นั่นเป็นเพราะหลังจากเขาบรรลุระดับเทียนจื้อจุนแล้ว ร่างกายเขาถูกสร้างขึ้นจากพลังงานหลิงที่บริสุทธิ์ ทุกการเคลื่อนไหวจึงมีพลังไร้ขอบเขต สรุปสั้นๆ ก็คือพลังที่อยู่เบื้องหลังหมัดของเขาไม่ได้ด้อยไปกว่าการใช้วิชาเจดีย์8องค์ในอดีตเลย คือแค่กายาหลิงเทียนจุนระยะตนยังคิดจะสู้กับข้าหรือ เฉียนเทียนตะโกนขึ้นไป พอเห็นการเคลื่อนไหวมู่เฉิน เขาคิดว่ามู่เฉินแค่ไม่พอใจกับการเสียเปรียบ แต่วิธีการต่อสู้นี้เป็นไปตามที่เขาต้องการ ที่สุดแล้วเขาก็อยู่ในตำแหน่งที่เหนือกว่าในการต่อสู้ระหว่างกายาหลิงเทียนจุน หลังจากนั้นร่างกายเขาเริ่มสั่น ดวงดาวเริ่มสั่นไหว ก่อนเขาทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าปะทะกับมู่เฉินอีกรอบหนึ่ง ทั้งสองปะทะกันอย่างต่อเนื่อง โดยอาศัยพลังงานทางกายภาพ ทุกการปะทะมาพร้อมกับภาพมายา และความโกลาหลที่ท้ายแผ่นดินแตกแล้ว ช่วงเวลานี้ท้องฟ้าปั่นป่วนไม่หยุด สายตาผู้คนมากมาย ต่างมองการต่อสู้นั้นด้วยอาการตกใจ เนื่องจากแสงที่เปล่งออกมาจากทั้งสอง มีพลังมากเกินไป ทุกคนที่อยู่ใต้ระดับตี้จื้อจุน จึงรู้สึกแสบตา แม้แต่คลื่นหลิงในร่างกายยังแปรปรวน แม้ว่าพวกเขาจะไม่สามารถมองดูได้ แต่ทุกคนสามารถบอกได้ว่าเฉียนเทียนอยู่ในตำแหน่งที่เหนือกว่า จากการปะทะทุกครั้งจะทำให้มู่เฉินกระเด็นกลับไป แต่ก็ไม่เคยยอมแพ้ มู่เฉินนั้นยังคงมีกำลังใจเต็มเปี่ยม เขายังคงโจมตีต่อไป ท่านมั่นทั่วหลัว สถานการณ์ของท่านประมุขไม่ถูกต้องนะ หลิวเทียนเต้ากับคนอื่นก็เกิดความเป็นห่วง มันทั่วหลัวกระหลิงซีก็มองหน้ากัน ยังคงมีท่าทีสงบ พวกนางเข้าใจในตัวมู่เฉินเป็นอย่างดี ตอนนี้เขาไม่ได้ออกกระบวนท่าใดๆ นอกจากเผชิญหน้าด้วยพลังกายทั้งหมด พวกนางรู้ดีว่ามู่เฉินนั้นครอบครองวิชาสามพิสูจน์และเจดีย์8องค์ ซึ่งเป็นวิทยายุทธระดับเส้นธงสุดยอดในตำนาน แต่ตอนนี้เขายังไม่ใช้วิชาเหล่านั้น เห็นชัดว่าเขาน่าจะใช้เฉียนเทียนเป็นหินเจียระไนเพื่อให้ระดับเทียนจื้อจุนของเขาเสถียรมากขึ้น การปะทะเกิดขึ้นอีกครั้ง ร่างกายมู่เฉินก็สั่นสะท้าน ขณะที่ถูกพัดกลับไป ทุกครั้งที่ฝ่าเท้าก้าวถอย จะทำมิตินั้นพังทลาย แม้จะถูกผลักกลับไป แต่กลับมีแสงวูบวาบ แววตาเต็มไปด้วยความตื่นเต้น เขาค่อยๆรู้สึกถึงความแตกต่าง ระหว่างกายาหลิงเทียนจุนของพวกเขา ทุกครั้งที่เขาปะทะกับเฉียนเทียนเขาสามารถสัมผัสได้ว่า ดวงดาวที่อยู่ในร่างเริ่มหมุนและสลายคลื่นหลิงที่ลุกลานเข้าไปพลังกายแก้ไขนี้อยู่ในอีกระดับหนึ่งเมื่อเทียบกับเขาที่แบกรับไว้อย่างหนักหน่วง นั่นหมายความว่ากายยาวหลิงเทียนจุนของเฉียนเทียนอยู่ระดับที่สูงขึ้นไปแม้ว่ากายยาวหลิงเทียนจุนของเขาจะแข็งแกร่งแต่เขารู้ว่ามีสิ่งกีดขวางอยู่ เขาไม่สามารถจะคว้าความสามารถนั้นมาได้เพราะสิ่งกีดขวางนี้ ส่วนเฉียนเทียนแสดงเห็นถึงระดับที่สูงกว่านี้จนถึงขีดสุดและนี่คือเหตุผลว่าทำไมเขาถึงถือไพ่เหนือกว่าในการประลอง เลือดเนื้อและกระดูกของข้าล้อมรวมกับร่างกายแล้วแต่ยังมีสิ่งกีดขวางมันต้องอยู่ระดับลึกกว่านี้ เขาเริ่มคิด ทันใดนั้นความคิดก็ตกผลึก ความเข้าใจที่ได้รับจากการปะทะกับเฉียนเทียนก็ปรากฏ ข้ารู้ว่าคืออะไรแล้วเส้นหลิงแววตาเขาเริ่มเปล่งประกายสิ่งที่เรียกว่าเส้นหลิงเป็นสิ่งที่ทุกคนเริ่มฝึกวรยุทธ์จำได้แม่น ในการเริ่มต้นการฝึกฝนเส้นหลิงสูงกว่าก็หมายความว่าความเร็วในการบ่มเพาะก็จะเร็วยิ่งขึ้นเขายังจำได้ว่าศัตรูที่เขาเจอตอนอยู่สำนักศึกษาเป่ยชางจีเฉียนก็มีเส้นหลิงขั้นเทียนเลยทีเดียวแต่เมื่อความแข็งแกร่งเพิ่มขึ้นตรรกะของเส้นหลิงค่อยๆหายไปหลายคนคิดว่าเส้นหลิงมีประโยชน์ต่อเมื่อฝึกฝนเท่านั้นการใช้จะลดน้อยลงเรื่อยๆจนกว่าจะหายไป พูดชัดลงไปคือตรรกะนี้มากจนตัวเขารู้สึกแบบเดียวกัน เส้นหลิงในร่างกายไม่ได้ไร้ประโยชน์แต่เป็นเพียงการที่หลายคนไม่มีความแข็งแกร่งพอจะปรับแต่งมันซึ่งจำเป็นต้องมีเงื่อนไขในการทำให้สำเร็จนั่นก็คือการก้าวเข้าสู่ระดับเทียนจื้อจุนและสร้างกายยาวหลิงเทียนจุนขึ้นมา เมื่อร่างกายได้รับการปรับแต่งผู้ฝึกจะรู้สึกได้ถึงเส้นหลิงที่ซ่อนอยู่ในร่างกายเพื่อปรับแต่งให้ถึงความสมบูรณ์รอยยิ้มปรากฏบนใบหน้าที่จริงเขารู้สึกได้ว่าตัวเองขาดอะไรบางอย่างตั้งแต่ก้าวเข้าสู่ระดับเทียนจื้อจุนแต่หลังจากต่อสู้กับเฉียนเทียนเขาก็คิดออกตอนนี้ พอเฉียนเทียนเห็นแบบนั้นดวงตาเปลี่ยนไปเขาไต่ตองอยู่พักก็รู้ความตั้งใจมู่เฉิน ทันใดนั้นเขาถึงกับโกรธขึ้นมาไอ้หนุ่มคนนี้ใช้เขาเป็นคู่ซ้อมเพื่อหาข้อบกพร่องของตัวเองเมื่อคู่เขายังคิดว่ามู่เฉินไม่ยอมรับความพ่ายแพ้เนื่องจากความภาคภูมิใจ แต่กลับกลายเป็นว่าอีกฝ่ายพยายามค้นหาวิธีทำให้กายยาวหลิงเทียนจุนสมบูรณ์โดยการต่อสู้ใบหน้าของเฉียนเทียนเปลี่ยนไปขณะมองมู่เฉินดูเหมือนแกจะฉลาดใช่ย่อย รู้ว่าขาดอะไรไปได้เร็วขนาดนี้ถูกต้องข้าบอกแกเลยว่าหลังจากปรับแต่งเส้นหลิงแล้วถึงจะสามารถทำให้กายยาวหลิงเทียนจุนสมบูรณ์แบบได้ ยิ่งไปกว่านั้น เส้นหลิงทรงพลังมากเท่าไหร่กายยาวหลิงเทียนจุนจะยิ่งพิเศษมากขึ้นเท่านั้นแต่ถึงแกจะรู้เรื่องไปคิดจะลับคมหอกในการต่อสู้หรือจะมีประโยชน์อะไรอีก ที่จริงนี่ไม่ใช่ความลับแม้มู่เฉินจะไม่ได้ต่อสู้กับเขาแต่ก็สามารถหาข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องนี้ได้ในอนาคต แค่อาจจะใช้เวลาอีกเล็กน้อยเพื่อทำความเข้าใจนอกจากนี้เขารู้ดีว่าการพยายามปรับแต่งก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งอย่างน้อยเขาก็ไม่ให้โอกาสมู่เฉินแน่ เมื่อได้ยินแบบนั้น มู่เฉินก็ยิ้ม ในเมื่อเป้าหมายของข้าบรรลุผลข้าก็ไม่คิดจะเล่นกับแกอีกแล้วแววเยาะเย้ยปรากฏขึ้น แต่ก่อนที่เขาจะพูดอะไรมู่เฉินว่าตาประทับมิติถึงกับแปรปรวน หลังจากนั้นร่างสองร่างเดินออกมา ร่างทั้งสองดูเหมือนมู่เฉินทุกระเบียบแม้แต่ระดับพลังก็ถึงระดับเทียนจื้อจุนด้วย ทั้งสวรรค์และโลกเริ่มสั่นไหว อาการเยาะเย้ยก่อนหน้าของเฉียนเทียนก็เปลี่ยนไปขณะมองมู่เฉินสองคนที่เหมือนกันราวกับแกะบนท้องฟ้า เมื่อร่างเงาทั้งสองปรากฏขึ้น ทุกคนก็พากันตกใจ ใบหน้าแต่ละคนเปลี่ยนไป พวกเขารู้สึกได้ว่าร่างดวงจิตทั้งสอง กำลังปลดปล่อยความผันผวนระดับเทียนจื้อจุนฉากนี้ท้ายประมุขจักรวรรดิเหนือทั้งสามตกใจ จากนั้นพวกเขาก็สูดหายใจทีหนึ่งด้วยความหวาดกลัว พวกเขาคุ้นเคยกับร่างดวงจิตมู่เฉิน เพราะเคยต่อสู้กันมาก่อน พวกเขาไม่เคยคิดว่าหลังจากบรรลุขุมพลังเทียนจื้อจุนร่างดวงจิตอีกฝ่ายจะมีพลังเช่นเดียวกับร่างหลักด้วย นั่นคือระดับเทียนจื้อจุนไม่ว่าดวงจิตจะทรงพลังเพียงใดควรมีขีดจำกัด แต่เมื่อมองจากสถานการณ์นี้ทักษะเทพที่มู่เฉินครอบครองก้าวข้ามขีดจำกัดไปแล้ว นั่นหมายความว่าตำหนักมู่ไม่ได้มีจอมยุทธขุมพลังเทียนจื้อจุนคนเดียวแต่มีถึง3คนต้องรู้ว่าแม้แต่ขั้วอำนาจสูงสุดที่อยู่เบื้องหลังพวกเขาก็มีจอมยุทธขุมพลังเทียนจื้อจุนคนเดียว ด้วยจอมยุทธขุมพลังเทียนจื้อจุน3คนตำหนักมู่กวาดทวีปเทียนลั่วทั้งหมดได้อย่างไม่ต้องพูดถึง ทั้งฟ้าดินก็เงียบกริบ เจ้าเมฆาม่วงและคนอื่นต่างตกใจไร้ซึ่งคำพูดผู้ชมก็ตกใจเหมือนกัน ชัดว่าร่างดวงจิตมู่เฉินท้ายพวกเขาตกตะลึงพักใหญ่ ไม่คิดเลยว่าร่างรองของประมุขจะทรงพลังแบบนี้ หลิวเทียนเต้าและผู้เชี่ยวชาญคนอื่นของตำหนักมู่ก็ตกใจ ก่อนจะเรียกสติกลับคืนมา ก็เป็นธรรมดาที่พวกเขาจะทราบเกี่ยวกับร่างรองมู่เฉินแต่พวกเขาก็เหมือนกับพวกเจ้าเมฆาม่วง ไม่คิดมาก่อนว่าร่างทั้งสองจะแข็งแกร่งขึ้นหลังจากมู่เฉินบรรลุขุมพลังไปแล้ว ฝั่งตำหนักมู่ก็ระเบิดเสียงโห่ร้อง ความหดหู่ที่รู้สึกจากการถูกเฉียนเทียนกดดัน ก็ได้รับการปลดปล่อยซึ่งมากเกินพอแล้ว สมกับเป็นวิทยายุทธระดับเส้นธงขั้นสุดยอดในตำนาน36กระบวนท่าอย่างแท้จริง มันทั่วหลัวกะหลิงสีมองหน้ากัน ก็อดชื่นชมไม่ได้ แม้พวกนางจะคาดหวังไว้ แต่ยังไม่มีภูมิคุ้มกันต่อความตกตะลึงเมื่อเห็นจอมยุทธขุมพลังเทียนจื้อจุนสามคนนั้น และบนท้องฟ้าเฉียนเทียนมองร่างเสมือนทั้งสองนั้นเป็นเวลานาน ก่อนจะพูดว่าวิชาสามพิสูจน์เขามีความรู้อยู่บ้างในฐานะจอมยุทธขุมพลังเทียนจื้อจุน เขาบอกได้เลยเกี่ยวกับที่มาของทักษะเทพมู่เฉินโดยการมองเพียงครั้งเดียว ที่สุดแล้วมีเพียงวิชาสามพิสูจน์ที่สามารถสร้างร่างรองที่มีความแข็งแกร่งเหมือนกับร่างหลักได้เผชิญกับร่างรองอีกสองร่าง แม้แต่เฉียนเทียน ก็ยังรู้สึกถึง ร่องรอยความเสียใจ ตอนแรกคิดว่าเรื่องที่ถูกขอมาจะเป็นเรื่องง่าย เนื่องจากตัวเขามีขุมพลังเทียนจื้อจุนขั้นหลิง ไม่ว่ามู่เฉินจะมีวิธีมากแค่ไหนก็หลบหนีจากเขาไปไม่ได้เมื่อเขาได้รับคำขอก็รับปากแต่ตอนนี้เขาซึ้งแล้วว่าการกระทำของตัวเองโง่เพียงใด มู่เฉินบรรลุขุมพลังเทียนจื้อจุนตั้งแต่อายุอย่างน้อยในอนาคตเขาจะไม่หยุดอยู่แค่ขั้นหลิงใครจะรู้ว่าเขาอาจกลายเป็นจอมยุทธขุมพลังเทียนจื้อจุนขั้นเซิงในตำนานอีกคนของมหาพันภพนั่นคือการดำรงอยู่บนจุดสูงสุดของมหาพันภพเลยนะ ครั้งนี้เขาเตะแผ่นเหล็กเข้าจังๆแล้ว แม้สีหน้าจะไม่เปลี่ยนแต่ก็ถาโถมไปด้วยความขมขื่น การยืนค้ำตำหนักมู่ครึ่งปีทำให้ชื่อตำหนักมู่ป่นปีถือว่าไทยมู่เฉินขุ่นเคืองและด้วยนิสัยอีกฝ่ายเรื่องนี้คงไม่ได้จบโดยง่ายทว่ามู่เฉินไม่ได้ใส่ใจกับความคิดของเฉียนเทียน ม่านตาเขาค่อยๆจ้องอีกฝ่าย แม้เฉียนเทียนจะเป็นจอมยุทธขุมพลังเทียนจื้อจุน แต่ทำให้ชื่อเสียงตำหนักมู่เสียหายเกือบจะสลายขวัญกำลังใจของพวกเขาให้กลายเป็นเถ้าธุลีนอกจากนี้เขายังทำให้ทุกคนรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้หากเข้าไปอีกฝ่ายไปโดยง่ายคนอื่นจะดูถูกตำหนักมู่ได้ในอนาคตทุกคนสามารถเหยียบย่ำสำนักของเขาโดยไม่คำนึงถึงผลที่ตามมา นี่เป็นสิ่งที่ตัวเขาไม่ยอมให้เกิดขึ้นแน่นอน เขาจึงเงยหน้าขึ้นและมองร่างรองทั้งสองแสงหลิงไร้ขอบเขตปรากฏ ร่างกายพวกเขาเปลี่ยนเป็นแสงและเปล่งพลังที่น่ากลัว เมื่อทั้งสองทะยานออกไปก็ปลดปล่อยพลังที่น่ากลัวขณะโจมตีใส่เฉียนเทียนเมื่อเผชิญหน้ากับการโจมตีของร่างรองทั้งสองใบหน้าเฉียนเทียนเปลี่ยนไป เมื่อก่อนเขาพึ่งพากายยาวหลิงเทียนจุนเพื่อได้เปรียบเล็กน้อยแต่เมื่อเผชิญกับมู่เฉินสองคนชัดว่าเขาไม่ใช่คู่ต่อสู้ บ้าเอ้ยเฉียนเทียนสาปแช่งไม่กล้าใช้กายยาวหลิงเทียนจุนเพื่อปะทะกับอีกฝ่าย มือเขาวาดตาประทับดวงดาวที่สลักอยู่บนร่างกายก็กระพริบ เชื่อมต่อเข้าด้วยกันกลายเป็นแผ่นภาพท้องฟ้าเต็มไปด้วยดวงดาวบนร่างกาย แผ่นภาพเคลื่อนดาวเมื่อร่างรองทั้งสองกระโจนเข้าไปก็ไม่ได้ออมมือแสงระเบิดออกจากร่างพวกเขาพร้อมกับภาพมายาขณะโจมตีใส่เฉียนเทียน ท้องฟ้าก็แปรปรวนมิติก็พังทลายภายใต้การโจมตีพวกเขา แม้เฉียนเทียนจะพยายามเต็มความสามารถเพื่อต่อต้านแต่เขาก็ได้รับบาดเจ็บทว่าตอนนี้เองแผ่นภาพดวงดาวนั้นหมุนปกป้องร่างกาย หมัดทำลายล้างเหล่านี้ทิ้งรอยเอาไว้บนร่างกาย ช่างเป็นการป้องกันที่ทรงพลัง นี่คือประโยชน์ของกายาหลิงเทียนจุน ร่างหลักมู่เฉินเฝ้ามองการป้องกันนั้น ดูเหมือนพลังอำนาจของกายาหลิงเทียนจุนจะพิเศษอย่างแท้จริงแต่ไม่ว่าการป้องกันจะแข็งแกร่งเพียงใด ก็ไม่สามารถอยู่ได้นาน เมื่อเผชิญกับจอมยุทธขุมพลังเทียนจื้อจุนสองคนตามที่ตัวมู่เฉินคาดการเฉียนเทียนแทบยืนไม่ไหวในการแลกกระบวนท่า เมื่อเวลาผ่านไปแผ่นภาพดวงดาวก็จะสั่นคลอนและแตกเอง การเผชิญหน้ากับร่างรองสองร่างไม่ง่ายที่ฝ่ายจะได้เปรียบ ร่างทั้งสองยืนอยู่ด้านหน้าและด้านหลังของเฉียนเทียน ฝ่ามือพวกเขาส่งเสียงฟ้าผ่าออกมา กระแทกแผ่นภาพดวงดาว คราวนี้แผ่นภาพดวงดาวถึงขีดสุดรอยแตกเริ่มกระจายก่อนจะแตกเป็นเสียงทันทีที่แผ่นภาพแตกสลายแสงหลิงก็กระพริบอยู่ใต้เท้าของเฉียนเทียน เขาหายไปยังจุดที่ถูกประกบจากร่างรอง แต่ทุกคนบอกได้เลยว่าเฉียนเทียนตกเป็นฝ่ายเสียเปรียบ แม้เขาจะอยู่ในสภาพน่าสมเพชแต่ร่างรองทั้งสองไม่คิดจะปล่อยเข้าไป พวกเขาไล่ตามด้วยการโจมตีล้อมกรอบ เฉียนเทียนเมื่อเจอกับสถานการณ์อันตรายเขาก็พูดว่า มู่เฉินอย่าบีบกันนัก ทว่ามู่เฉินไม่ได้สนใจคำพูดนั้น ร่างรองเปิดฉากการโจมตีต่อไปเฉียนเทียนสัมผัสได้ถึงการโจมตีที่ไม่สามารถรับได้เขาเลยคำรามร่างมหึมาจึงปรากฏ ร่างนั้นเปล่งประกายแม้แต่ดวงอาทิตย์ก็สลัวเมื่อเทียบกัน ขณะหายใจ ก็พัดพายุรุนแรงระหว่างสวรรค์และโลกช่างคล้ายกับเทพเดินลงมายังโลกนี้ นี่คือร่างเหนือสวรรค์ผู้คนก็มองร่างนั้นด้วยอาการตกใจเฉียนเทียนถูกบังคับให้นำร่างเทสวรรค์ของระดับเทียนจื้อจุนซึ่งเรียกว่าร่างเหนือสวรรค์ออกมา สามารถบอกได้ว่าเขาอยู่ในสถานการณ์เลวร้าย เมื่อร่างเหนือสวรรค์ปรากฏก็ส่งเสียงคำราม ราวกับว่ามีดวงดาวนับล้านพุ่งลงมา กลายเป็นลำแสงยิงใส่ร่างรองนั้นตอนนี้เฉียนเทียนไม่กล้าลังแล้วเขาปลดปล่อยพลังการต่อสู้จนถึงขีดสุด ไอ้หนูแกคิดว่าข้ากลัวนักหรือไง ถ้าอยากสู้ก็เข้ามาเลย ร่างเหนือสวรรค์ยื่นตั้งงานเพราะกระเฉียนเทียนพูดขึ้น เมื่อมู่เฉินได้ยินเขาก็เงยหน้าและพูดว่างั้นหรือ พอได้ยินเสียงนั้นเฉียนเทียนรู้สึกได้ถึงอะไรบางอย่างเขาเห็นเจดีย์ผลึกแก้วขนาดยักษ์ปรากฏขึ้นจากนั้นก็บีบลงมา เฉียนเทียนตกใจมากเขาควบคุมร่างเหนือสวรรค์ทันทีเพื่อต่อต้านและหยุดเจดีย์ทว่าเพียงเท่านั้นเจดีย์ยังคงค่อยๆลดระดับต้องการจะกักขังเขาไว้ร่างเหนือสวรรค์ขนาดใหญ่นั้นส่งเสียงขณะใบหน้าเฉียนเทียนเปลี่ยนเป็นแดงก่ำหลังผ่านไปครู่หนึ่งเขารู้สึกว่าไม่สามารถทนได้เลยพูดว่า จือฉี่เหรยจุนจือ หลงเตี้ยว ถ้าพวกเจ้ายังไม่เคลื่อนไหว ก็จะไม่มีที่ในจักรวรรดิเหนืออีกต่อไป เมื่อเสียงของเฉียนเทียนดัง ความเงียบก็คงอยู่อีกอึดใจ ก่อนทั้งสามจะทะลุผ่านมิติ และซัดลงบนเจดีย์ ในเวลาเดียวกัน เสียงหน้าเกรงขามทั้งสามก็ดังขึ้น ประมุขมู่โปรดยั้งมือ โอเคครับ เจอโอกาสหน้าคลิปหน้าบ๊ายบายไปแล้วเด้อ